คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นหาสาระไม่ค่อยได้ดูเพลินๆดีกว่าอยู่เหงาๆนะน้องนะ
สวัสดีค่ะ เจอเจอกับหยกนะคะใน wadee Channel อีกแล้วนะคะ ก็เราห่างหายกันไปนานมากเลยคุณผู้ชม วันนี้อยู่บ้านวันหยุดค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ แต่งหน้าดีกว่า <laughs> แต่งหน้าแต่งหน้าสไตล์ลุคที่แบบว่าปกติเวลาหยกไปทำงานไงเดี๋ยวเราจะแต่งสไตล์นี้นะคะ จะมีวิธีการยังไงแล้วก็แต่งแบบไหน จะเหมือนชาวบ้านเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย ไปชมกันเลยค่ะ ตกใจ
ขนาดหมายังหอนนะคุณผู้ชมค่ะแหม <laughs> อ่ะลงสกินแคร์กันก่อนนะคะ หน้าสดนะจ๊ะ หน้าสดจริงๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นครีมกันแดดสมูโตะนะคะ แล้วก็ครีมโอเลแบบซอง ยุคสมัยนี้ต้องครีมซองเท่านั้นค่ะที่ครองโลก อ่ะ แล้วก็มาลง อ่าครีมรองพื้นนะคะ วันนี้ใช้ของ L'Oreal แล้วก็ฟองน้ำของ Q Place นะคะ ฟองน้ำนี่ก็เอาไปชุบน้ำก่อนนะคะ ให้พอเปียกหมาดๆนะคะ บีบน้ำออกให้แบบชัวชื้นๆอย่างเงี้ย ก็มาลงรองพื้นกันต่อได้นะคะ นี่ก็กดๆไปค่ะอย่าถูนะคะ ใช้วิธีการกดเอา คือต้องบอกว่าหยกเนี่ยไม่ใช่ beauty blogger นะคะ แต่ว่าก็เป็นชะนีคนนึงอะเนาะคุณผู้ชมเนาะ แบบว่าอยากแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราแบบไปทำงานอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ต้องเออให้มันดูดีนิดนึงเนาะ อ่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นแป้งฝุ่น Translucent ของ Oriental Princess ค่ะ ใช้คู่กับแปรง ซึ่งแปรงเนี่ยคือดีมาก แล้วก็หยกไปตามหาซื้อไม่ได้แล้วหยกไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรด้วย แต่จำได้ว่าไปซื้อที่ ตลาดกิมหยงหาดใหญ่ แล้วคือดีมากนะคะ หลังจากนั้นลงแป้งฝุ่นเสร็จค่ะ มาเก็บกรอบหน้าด้วยแป้งบูเต้ในตำนานค่ะ เป็นเบอร์สามนะคะ เบอร์นี้ก็ใช้แปรงนะคะ ก็แหมคุณผู้ชม หน้าผากเถิกนิดนึงนะคะ ภาษาใต้ก็หน้าผากฉอกค่ะ ลูกผักฉอกอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องเก็บนิดนึงนะคะ ให้หน้าดูแคบลงค่ะ โดยใช้ แป้งสีเบอร์สามนี่แหละนะคะ มาทำให้หน้าดูแคบนิดนึง เป็น bronzer นะดูสีแทนๆหน่อย แล้วก็ ค่อยๆเก็บไปแบบนี้นะคะ แล้วก็มาไล่ดั้งนิดนึง อืม ให้มันดูแบบดูมันดูมีดั้งอ่ะ ดูแบบให้มันดูมีจมูกกับพอได้หายใจกับเพื่อนเขา <laughs> แล้วจากนั้นมาเขียนคิ้วค่ะ ซึ่งคิ้วที่หยกเขียนเนี่ยนะ ที่เขียนคิ้วเนี่ย อันนี้หยกซื้อมายี่สิบบาท คุณผู้ชม ก่อนหน้านี้เคยใช้อันที่แบบแพง เอาเอาพุ่งตรงคือแพงอะแหละ แล้วปรากฏว่ามาเจออันนี้แบบเชือกอะที่ใช้ดึงอะเฮ้ยคือมันดีมากเลยอะหยกทิ้งเลยอันละร้อยกว่าบาทอะคือเปลืองแล้วเนื้อก็แข็งแต่เนี่ยคือเนื้อนิ่มมาก แล้วไปซื้อที่ไหน ซื้อร้านอันละยี่สิบบาท ซื้อร้านยี่สิบที่ทุกขายที่เขาขายแบบทุกอย่างยี่สิบอะเออคือ work มากนะคะ อันนี้ก็เขียนไปเขียนโครงคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ มาถมบริเวณปลายหางคิ้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่น เออ มา ใช้แปรงหัวตัดนะคะ จะจิ้มไปสองสีเลยสีน้ำตาลแล้วก็สีดำ แต่ว่าจะเน้นที่หางคิ้วนะคะ ที่หัวคิ้วไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าหากว่าที่หัวคิ้วมันเข้มอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้หน้าเรามันดูดุไปนิดนึงนะคะที่หน้าเราก็ดุอยู่แล้วนะคะ นี่แทบจะไม่ใช่คนอยู่แล้วเนี่ย นะคะ นี่คนหรือปลาไหล <laughs> เปิดหน้ากล้องมาเมื่อกี้คนหรือปลาไหลนะคะถ้าไม่มีหูนี่คือใช่เลยเนี่ยปลาไหลชัดๆนะอันนี้คิ้วก็เริ่มมาแล้วอ่ามันเริ่มจะไม่ใช่แม่ชีแล้วนะคะ คิ้วมาแล้วก็อะไรนิดนึงอะไรนิดนึงอะไรตรงดั้งนิดนึงให้มันดูโด่ง อ่ะยิ้มยิ้มกับใครวะ <laughs> อ่ะต่อมาทาตาค่ะอันนี้หยกใช้ของจีโน่แมคเครนะคะก็ตามีอยู่คู่เดียวนะคะแต่ซื้อทำไมแม่ง ยี่สิบสามสิบสี่ก็ไม่รู้แล้วไม่ใช่มีตลับเดียวนะมีหลายตลับด้วยอ่ะใช้สีชมพูค่ะก็คือที่ชี้ให้ดูนี่นะคะทาบริเวณรอบเปลือกตาเลยค่ะทาให้ทั่วเปลือกตาขออภัยไม่ใช่รอบเปลือกตานะทาให้ทั่วเปลือกตาค่ะ อ่าทาเข้าไปทาแบบเบาๆคือหยกเนี่ยอายุมากแล้วนะไม่ใช่แบบสาวแบบ วัยรุ่นไงคือมันก็เริ่มเหี่ยวอ่ะต้องขออภัยจริงๆนะคงจะแบบว่าเป็น beauty blogger ไม่ได้อ่ะ <laughs> แต่ว่าเราก็เนาะในวัยของเราเนี้ยเราก็อยากจะแต่งหน้าให้มันแบบให้ชาวบ้านเขาไม่กลัวเขาไม่ตกใจเราไงอ่ะสีที่สองค่ะอันนี้จะทาบริเวณหางตานะคะ ให้มันดูแบบดูเบ้าหรือลึกลงไปนิดนึงนะคะเหมือนกับหลอกตาหลอกตาผู้ชายว่าฉันเบ้าลึกหนาอืม <laughs> ให้มันดูคมขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ซึ่งการกรีดของหยกวันนี้ใช้ของเมลินดานะคะ แท่งละประมาณถ้าจำไม่ผิดนะประมาณแปดสิบบาทแล้วใช้คนละครึ่งจ่ายด้วยจ้า ยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะใช้คนละครึ่งค่ะต้องขอบคุณรัฐบาลชุดนี้นะคะทำให้ได้ฉันมีอายไลเนอร์ที่จ่ายคนละครึ่งค่ะ เห็นไหมฉันบอกแล้วฉันได้แก่แล้วเวลาฉันกรีดอายไลเนอร์ฉันก็ต้องแบบดึงหางตาขึ้นมานิดนึงเพราะว่าถ้ากรีดโดยไม่ดึงเนี่ยนะมันเหี่ยวเขาไม่ไหวจริงๆนะกรีดทั้งสองข้างเลยแต่ว่าพอกรีดตาแล้วไม่ปัดมัสคาร่านะคะนี่พูดจริงๆไปทำงานนี่พูดจริงๆแบบ real จริงๆนะคือแบบไปทำงานแล้วก็ ทาแค่นี้ไม่ได้แบบว่า ปัดมัสคาร่าติดขนตาไม่นะคะเพราะว่าในชีวิตจริงหยกอะทำงานแล้วลงพื้นที่แต่ถ้าติดขนตานี่คือจบเลยค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์อีกอะไรอย่างเงี้ยบางวันแบบไม่ได้ขับรถยนต์ไงถ้าขับมอเตอร์ไซค์แล้วคุณผู้ชมคิดดูว่า ขับรถไปทำงานนะคะแล้วก็ ลมเนี่ยมันตีขนตาเรานะคะกระพือได้นะ <laughs> อ่ะเราตอนนั้นปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มด้วยคิ้วเพลสสีออกส้มๆพีชนะคะก็จะทาบริเวณข้างแก้มตรงนี้อ๋อ ดูยิ้มมุมปากนิดนึงอ่ะ <laughs> อ่ะนะคะก็ทาบริเวณตรงข้างขมับนิดนึงเพราะฉันโหนกแก้มสูงอันนี้ฉันมาจากที่ราบสูงอะคุณอ่าแล้วก็ดูยิ้มนิดนึงนะคะให้แบบว่าเอ๊ะแก้มขึ้นมาแล้วก็ทาสีชมพูอันนี้เป็นของ for you two เป็นรุ่นเก่านะคะเนี่ยรุ่นนี้กลมๆเนาะถ้ารุ่นใหม่นี่ก็จะเป็นรู้สึกเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะ ดิฉันก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ for you two เขาอะค่ะอ่ะสุดท้ายแล้วก็เอา ลิ้นจะรัวไปไหนเนี่ยอีกที่นี้คือการทาลิปสติกอันนี้คือทาจริงนะคะจะหมดแล้ว ของ Revlon อืมศูนย์ศูนย์สามนะคะไปตามหาซื้อกันได้ Revlon นี่เขามีโปรบ่อยนะอืมสีนี้คือทาหยกจะทารองรองพื้นไปก่อนเพราะว่าหยกขอบปากคล้ำ นะคะอ้าวทำอะไรไม่ทำอะไร <laughs> แล้วก็ ลงลิปสติกค่ะ นี่เลยเป็นของ Baby Bright นะคะ จำสีไม่ได้อะแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นให้ เดี๋ยวขึ้นให้ นี่ ก็เป็นสีพีชพีชแบบนี้นะคะ เป็นสีแบบที่สามารถใช้ได้ทุกวัน อ่ะก็เม้มเม้มไปนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยเกลี่ยขอบขอบ ให้มันดูนัวนัว หยกมีความรู้สึกว่าถ้าใช้นิ้วอ่ะ มันจะเหมือนกับเป็นสีปากเราไปจริงๆไง เหมือนเราไม่ได้ทาอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ลงด้วยลิปกลอสนะคะ อันนี้เป็นของ Oriental Princess ค่ะ ให้ปากดูแวววาวดูน่าจูบ ใครอยากจูบกับฉันวะ ทุกวันนี้จูบอยู่อย่างนี้คือจูบกับปากหมาค่ะ จริงๆกับน้องหมาที่บ้านนะคะนะคะ ได้จูบกันจริงๆค่ะอ่ะสุดท้ายค่ะ สุดท้าย ก็คืออันนี้เป็นของ Beauty Cottage นะคะ เอาสีที่อยู่ใน palette เนี้ย มาทำเป็นไฮไลท์ค่ะ อ่าใช้สีแบบวิ้งวิ้งนิดนึงนะคะ โอ้โห เป็นไงพุ่งเลยพุ่ง อะไรพุ่งวะ นอแรด <laughs> นี่คือจมูกของดิฉันนะคะ ดูแบบว่าดู อ่ะดูโด่งขึ้นมาสักนิดนึงอ่ะ อ่า แล้วก็ใช้สีไฮไลท์นี่แหละตรงนี้นะคะ มาทำเป็นไฮไลท์ตรงโหนกแก้ม ให้ดูแบบดูสุขภาพดีขึ้นมานิดนึง หลอกคนอื่นนะคะ ว่าสุขภาพเด็กจริงไม่ค่ะ ไม่ได้สุขภาพดีอะไรเขาหรอก หน้าก็ไม่ได้ดีนะคะ ใครมีครีมอะไรดีๆก็แนะนำกันได้นะคะอ๋ออ๋ออ๋อ ก็คิดว่าดูดีแล้วอ้าว ปล่อยผมนิดนึงแล้วก็ชริง นี่ค่ะ ไม่ได้หนีบผมนะคะ เอาจริงๆคือขี้เกียจหนีบค่ะ และนี่ก็เป็นการแต่งหน้าของหยกนะคะ แบบประจำวันเลยที่แบบว่าไปทำงานนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้หยกด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณจ้า